เอออ่ะกลับมาทีนี้ตรงนี้เนี่ยก่อนเราจะขมวดว่าในทัศนะพี่ทวีหรือคุณสุปันเนี่ยคิดว่าการชุมนุมวันที่4เดือน4ตอน4โมงเย็นเนี่ยมันจะบานปลายมันจะเป็นไฟลามทุ่งไหมแล้วก็จะประสบความสำเร็จในการไล่เปลี่ยนตัวนายกไหมฮะ
ผมคิดว่า จากประสบการณ์ที่เห็นผ่านๆมาเมื่อเร็วๆนี้นะฮะ
ครับ
มันต้องดูประเด็น ดูสถานการณ์ดูปัจจัยภายนอก
อืม อืม ครับ
เพราะทั้งสองฝ่ายมันเหมือนกับ มวยอะฮะ ใครกระพริบตาแล้วก็มีโอกาสโดนน็อกได้
อืม ครับ
ก็เหมือนน้องๆม็อบนักศึกษาม็อบสามนิ้วเราก็เห็นว่าคนมาเป็นแสนใช่ไหมครับแล้วพลาด
ครับ ครับ อ่า
บางทีพลาดด้วยภาษานิดนึง
ครับ อืม
นะหรืออาจจะถูกบิดประเด็นบางประเด็นนิดนึงนะฮะ
อืม
ก็พลาดได้เหมือนคราวนี้เหมือนกันครับอย่าประมาทว่ามีประสบการณ์เพราะว่าฝั่งนู้นเขาคงต้องเตรียมแล้วก็
ครับ อืม
เตรียมคนที่เคยอยู่ด้วยกันนี่แหละเอามาดิสเครดิต
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วรัฐบาลเองก็มีโอกาสพลาดได้นะฮะถ้าตราบใดผลสำรวจออกมาว่าเศรษฐกิจมันแย่นะฮะ
อืม อืม ครับ
ตอนนี้หนี้ครัวเรือนก็14ล้านล้านจะตีแผ่ตรงนี้เห็นภาพว่า
อืม
เศรษฐกิจในเร็วๆนี้มันจะหายนะอย่างไรเนี่ยก็อยู่ยากเหมือนกัน
ครับ อ่าฮะ
คือผมคิดว่า มันอยู่ที่ ปัจจัยภายนอกเป็นหลักผมไม่เคยเชื่อว่าปัจจัยภายในเรื่องตัว
อืม
รัฐบาลเองหรือผู้ประท้วงเองจะล้มซึ่งกันและกันได้ส่วนใหญ่สถานการณ์ข้างนอกเป็นตัวกำหนด
อืม ครับ
นะอารมณ์คนจะฟังจากปัจจัยภายนอกเป็นหลักนะฮะ
อืม
งั้นผมคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยม็อบของนักศึกษาไม่โอ้โห พลิกแบบหน้ามือหลังมือจนกระทั่งแบบแตกกระเจิงถูกจับถูกอะไรต่าง
อืม
มันกลายเป็นว่าแบบ
ครับ
หมดเลยฮะหมดเลย
อ่าฮะครับ
ผมคิดว่าดูเพียงแต่ว่าคราวนี้นะ
รุ่นใหญ่ถึงต้องออกมาหนุนเสริมอ่าฮะ
คราวนี้เป็นมวยรุ่นใหญ่มันอาจจะไม
ครับ
่กระเจิงได้ง่ายแต่ว่าจะ
อืม
ม็อบจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ย
อืม
มันอยู่ที่ปัจจัยต่างๆไม่แต่ปัจจัยเศรษฐกิจโลกปัจจัยการเมืองโลกนะฮะปัจจัยภายในประเทศหลายๆอย่างเนี่ยต้องเป็นตัวประกอบ
อืม ครับ อืม
ต้องดูกันแบบว่านาทีต่อนาทีช็อตต่อช็อตครับ
ครับ อ๋อเรียกว่าตั้งแต่วันอาทิตย์นี้ห้ามกะพริบตาแล้วใช่ไหมการเมืองไทย
ครับ
<laughs> พี่สุปันยังไงคุณสุปัน
คือผมมองดูคงจะไม่ยืดเยื้อแล้วก็คงจะไม่นำไปสู่ความรุนแรงหรอก
มองไง อืม
แต่อย่างที่บอกไปก็คือจะเป็นการขยายแผลเพื่อรอวันเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
แล้วก็
ครับ
ผมคิดว่า
อืม
มันจะอยู่ไปในเงื่อนไขที่ ขยายแผลไปเรื่อยๆขยายแผลไปเรื่อยๆแล้วก็ถามว่าแล้วหลังวันที่4ไปแล้วเนี่ยจะทำยังไง
อืม ครับ
ผมคิด เขาคงประเมินสถานการณ์กันอีกทีหนึ่ง แล้วก็
อืม
คิดว่าจะ เป็นการชุมนุมแบบ ศุกร์เสาร์
อืมอืมอืมครับ
ชุมนุมแบบศุกร์ นะครับชุมนุมศุกร์เสาร์แล้วก็
ครับ อืม
คงจะ ใช้พื้นที่ นะครับที่เป็นจุดไม่กระจายมาก
อืม ครับที่จะไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอ่าฮะ
นะ คือจากกลุ่มคนเข้าเนี่ย
ครับ อืม
นะครับเข้ามาเนี่ยทุกคนเคี่ยวกรำงานมวลชนแล้วก็ประเมินความรู้สึกตลอด
อืม ครับครับ
ว่าผมเห็นพวก รุ่นใหญ่เขาทำงานกันเนี่ยเขาประเมินกันช็อตเลยนะเขาจะ
อืม อ่า อ่า
ใครจะขึ้นเวทีเนี่ยเขาจะมีคนที่จะประเมินอารมณ์ผู้ชุมนุมเลยเขาจะมีว่าทีม
อืมครับ
มอนิเตอร์เวทีและสถานการณ์เลย
อืม
บางทีเนี่ยคิวนะคนนี้จะขึ้นพูดนะ
ครับ
แต่เห็นคุณอยู่ในภาวะนี้โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้นี่ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวไอ้นี่ขึ้นเดี๋ยวพากัน
อ่า อืม
ตะลุยไปเลยเอาอีกคนนึงขึ้นเอาซอฟ
อืม ครับครับ
เขาจะบอกขอ
อืม
เขาจะบอกเลย
คือเรียกว่ามีการประหลอดวัดอารมณ์ความรู้สึกของมวลชน ประหลอดอ่าฮะ
เขาจะบอก เป็นพร้อมจะเคลื่อนนะแต่ถ้าอยู่ในภาวะเงียบเหงาหานอนเขาบอกเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอานี่ขึ้นเขาจะส่งยางให้
ครับ อืม อืม
เล้าหน่อยแต่ไม่ต้องเดิน
อืมอืม
ภาษาเขาหน่อยไม่ต้องเดิน
ครับ อ่าฮะ
คืออย่าคือเล้าให้รู้สึกมวลชนนึกเขิมไงไม่เบื่อหน่ายดอก
ครับ อืม
นะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ บางจังหวะเขาจะบอกเฮ้ยเอาแกนนำภูมิภาคขึ้น ซึ่ง
อืม
แกนนำภูมิภาคขึ้นเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าเนื้อหามันจะด้อย
ครับ
แล้วก็เด็กจะสูงต่อการหลุดคำหยาบ
อืม
มวลชนจากภูมิภาคบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เคี่ยวกรรมกับงานชุมนุมเขาจะไม่การสื่อสารบนเวทีบางทีพูดไปวนไปวนมา
ครับ
การจะบอก
อืม
5 นาที
ครับ
คือเทคนิคแบบนี้เพื่ออะไรไหมฮะ เพื่อให้รู้สึกแกนนำที่
อืม
ในส่วนของมวลชนที่แกนนำคนนี้พามาจะได้รู้สึกว่าแกนนำของเขามีบทบาท
อืมใช่ใช่ใช่
ที่ โอ้ยนี่ก็เขาให้เกียรติผู้นำเรา
ครับ
มันจะเป็นเขาเรียกว่าจิตวิทยาอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่ง
อืม
ย้อนกลับไปดูการเคลื่อนไหวบ้านเรานะ
อืม
ถ้ามองว่าคน100 คนเนี่ยเข้าร่วมการชุมนุมเนี่ย
อืม
70-8% มาจาก ศรัทธาตัวผู้นำหรือรักตัวผู้นำ
ครับ อืมที่มาเชียร์
มากกว่า เป็นร่วม
อ่าฮะ
ใน
ครับ
เรียกร้อง
อืม
ผมว่าอันนี้น่าใจแล้วก็ประเด็นผมยังทิ้งว่าการเปลี่ยนแปลงโดยเร็วของรัฐบาลเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เรื่องของ
ครับ อืม
ขุนศึก หักขุนศึก
ครับ อ่า
เป็นความขัดแย้งระหว่างศักดินากับขุนศึก
อืมโอ้โห คำนี้นี่แฝงนัยยะลึกซึ้งมากแล้วก็ไม่สามารถจะขยายความนะครับ <laughs> เราไม่อาจจะขยายความ ให้ชัดเจนไปกว่านี้ได้นะครับก็คงต้องฝากให้แฟนๆเนี่ยไปตีความไปใช้จินตนาการกันเอาเองนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะเข้าเนื้อพวกเราแล้วล่ะครับ อ่าฮะคุณสุภาจะขายอะไรสำหรับพรุ่งนี้บ้างครับ
พรุ่งนี้เนี่ย ด้วยความที่ยัง งงอึนอยู่กับสถานการณ์ ร้อนจากโคราช นี่เนี่ยก็คงจะคุยเรื่องแรงกระเพื่อมจากเลือกตั้ง
<laughs> เออ อ่าฮะ
ท้องถิ่น
ครับ
นะครับเรื่องของ 444ก็เนี่ยนะครับ
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ คงไปดูที่เรื่องของ จังหวะก้าวการแก้ไขรัฐธรรมนูญของ3พรรคแล้วก็เรื่องของกฎหมายประชามติ
อืม ครับ
นะเพราะว่า
เออ
กฎหมายประชามติก็สำคัญอ่ะ
ครับ
ดีไม่ดีเนี่ยถ้ารัฐบาลแพ้เนี่ยก็อาจจะหวยออกเหมือนกัน
อืม อืม
อาจจะ มาเคลื่อนไหวกดดันก็ได้เพราะถ้ารัฐบาลแพ้
อืมแพ้กฎหมายฉบับนี้ อ่าฮะ
โดยรัฐบาล
ครับเพราะเป็นคนเสนออ่าฮะ
บางคนบอกเอ้ยการเงินนั่นแหละแต่อย่าลืมว่ากฎหมายเงินมันก็เคยมีรัฐบาลบาง
ครับ อืม
รัฐบาลไม่ออกมาแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาเรียก
อืม
ประเพณีปฏิบัติมันเสื่อมไปเรื่องของกฎหมายใช่ไหมคราวนี้มากฎหมายประชามติซึ่ง
ครับ อ่าฮะ
มันถูกปรับแก้ให้เป็นเรื่องที่ว่าประชาชนมีอำนาจผ่านรัฐสภาในการที่จะขอประชามติไง
อืม ครับใช่
ถ้าไม่ได้ว่าคุณปฏิเสธอำนาจประชาชนนะ
ครับ อืม
เนี่ย
ก็ดูเหมือนเขาไปขัดเกลาถ้อยคำที่จะลอมชอมกันได้แล้วมั้งครับเพราะว่าเท่าที่ฟังข่าวตอนช่วงเย็นๆเนี่ย ก็มีการไปขัดเกลาถ้อยคำว่าโอเคละสภาสามารถที่จะ
พอเขา
เอ่อ
ด้วยคำเนี่ยนะผมขออนุญาตแทรกนิดนึงครับคุณ
ครับ เออ
พี่ทวีแล้วก็ท่านผู้ชมถือประชาชนแล้ว
ครับ
แต่คนที่สะดุ้งคือใครเนี่ย
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญ
เออ <laughs> มาอีกแล้วเหรองานเข้าอีกแล้วเหรอ
มันคิดแล้ว ถ้ามึงผ่านด้วยแบบนี้
อ่าฮะ
นะมึงผ่าน
ครับเออ
เดี๋ยวมึงขัดแย้งกันคิดอะไรไม่ออกบอกไปดูมึงมายื่นให้กูตีความอีกแล้ว ใช่ไหม
<laughs> งานเข้างานเข้า
แล้ว ยื่นไม่สุด
เออ
คือยื่นแบบกัก
เออ
ศาลก็บอกจะไปตีล้ำหน้าก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ถาม
อ่าฮะ
คนไปฟ้องอีกว่าทำอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องตีแบบกักกักอ่ะเสร็จแล้วก็เหมือนกับวนกลับไปอีกอ่ะมาครั้งที่แล้วรัฐธรรมนูญเหมือนกัน
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมฮะก็
อืม
เสนอกันแล้วอ่ะว่าจะวนกลับ
อ่าฮะ
รัฐธรรมนูญอีกแต่ปรากฏว่าโหวตคว่ำวาระสามมันซะก่อน
อ่า
รัฐธรรมนูญเหนื่อย
ครับ <laughs> ครับ